เอาละครับท่านผู้ชม ตอนนี้เรามาต่อกันในตอนที่5ครับหลังจากตอนที่แล้วอยู่ในปราสาทครับแล้วเราเตะเชือกลงไป มา ลงไปเถอะไอ้กะโหลก เราได้กุญแจมาแล้วครับ part ที่แล้วเราก็ได้กุญแจมาครับมา เราต้องไปเปิด ห้องตรงนั้นใช่ไหม มา เล่นค้างจากตอน4ครับมา โดดลงไปเลยครับ เฮ้ย โดดลงไปเลย มาเราไปเปิดกุญแจครับ ตอน part ที่4เราเข้าไปในห้องครับตอนนี้มันรีใหม่ครับผมโหลด save ใหม่ มันรีมาตอนที่เพิ่งได้กุญแจครับ เอาละ ไม่ใช่ดอกนี้ เปิดอีกดอกนึง ใช่เลย ใช่แล้ว เข้ามาในห้องเจออะไรไหม เนี่ยครับตอนที่4เรามาตัด part ตรงนี้ครับมา ส่งไปเรื่อยๆนะครับ เธออยู่ไหนนะ อันนี้อะไรระเบิด2ลูกครับ แล้วอะไรปืน9 มม.เอาครับไป ใช้9 มม.ดีกว่าจะเจอใครต้อนรับไหมโจรอยู่ไหม มีกล่องเยอะๆอย่างนี้แสดงว่าต้องได้ปะทะแน่นอนครับ ไปครับ เฮ้ยม็อบมาแล้วครับมันมาแล้ว อุ้ยปืนกลนะครับ มีระเบิดเตรียมให้อย่างนี้ว่าแล้วครับหย่อนระเบิดไปก่อน1ลูก ปุ้มไม่โดนใครเลยครับ headshot ไปหนึ่งอุ้ย ปาระเบิดมาหาเราครับหลบหลบอุ้ย โลดโดด เกือบไปแล้ว ยิงรัวมากครับมาเยอะมากมาเยอะยิงยิงยิงไม่โดนเลยheadshot ไปหนึ่งตัว ระเบิดปาไปอีกลูกนึงเบิกทางอุ้ยอุ้ยมืดมืดมืด ยิงยิงตายแล้วครับ เราต้องหาทางจัดการป้อมปืนบนนั้นอุ้ยมืดมืดจะตายแล้วครับ งัดอากามา กาดไปก่อนครับ อุ้ย ระเบิดครับระเบิดมืดยิงมืดตายไหมอุ้ยเกือบตายครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวตั้งรับไม่ทันครับเอาละ ปามาทำไมเนี่ยโอ้โห มาเยอะโอ้โห เดินยิงนะวิ่งยิงแล้วครับ อุ้ยตายเลยครับ ว่าแล้วครับหลบไม่ทัน มาเยอะมาก ไปเก็บระเบิดก่อน เบิกกระสุนก่อนครับ คราวนี้ผมรู้หลักครับ ไป เราต้องไปตรงนู้นก่อน เรามาหลบตรงนี้ดีกว่าครับจะได้ไม่ต้องเป็นเป้าอุ้ย M79 นี่ไง M79 เปิดไปก่อนปิวเลยครับ ว่าแล้วมีปืนมาไว้ทำไม เจอ M79 ครับ มา ระเบิดนำร่องไปก่อนครับ M79 อุ้ย หลบหลบหลบ ยิงกองโจร เยอะมากครับ อากาอุ้ยมาเยอะมากครับ อุ้ยระเบิดก็หมด กาดไปก่อน ยิงยิงยิง headshot ไปเลยครับ อุ้ยอุ้ยมาเยอะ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 อุ้ยจะตาย เฮ้ยมันหลอนจากด้านบนครับ มาหมอบตรงนี้กันครับอุ้ยยิงแม่นมากอยู่ไหนวะ มืดมืดมืด อ๋อระเบิดตรงนี้ระเบิดไปสิ ยิงหัวครับ มาจากไหนเยอะแยะครับท่านผู้ชม ไม่โดน ไป มาอีกแล้วครับ ต้องเจอระเบิด ยิงยิงยิง เบิกกระสุนครับอุ้ยเรารู้หลักแล้วครับเมื่อกี้ตายไปรอบนึงครับมาเยอะมากผมน่าจะมุดมาตั้งแต่แรกแล้วครับเจอ RPA M79 ครับ มาเก็บปืนกลนั่น ไปไหนต่อ ต้องเปิดโกงนั่นหรือเปล่า นี่ครับโซ่ใช่แล้วครับ นั่นคือทางไปของเราครับเพื่อจะไปช่วยชั้นบนครับ มาเปิดเรียบร้อยแล้วก็วิ่งไปครับ เดี๋ยวดูนี่ก่อนมีอะไรไหม หายยิงไม่แตกครับมา ชั้นบนมีอะไรครับ เจออะไรไหมอุ้ยดักรอแล้วเห็นพอดีแล้วพี่ เห็นหัวอยู่ครับ หมอบครับเฮ้ยเขาที่กันบังก่อน คนละที่เฮ้ยมา รัวไปที่ เฮ้ย โอ้โหหมอบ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  สาดไปครับสาดไป เจอลูซี่โอ้โหหมดครับหมด เก็บ9 มอก็ได้ครับ โผล่หัวมา ไอ้อ้วนลูกซองไอ้อ้วนไอ้อ้วนอุ้ยกำหมอแรงอยู่ครับ ไม่ตายครับ ตายไป ไอ้อ้วนอยู่ไหน ไอ้อ้วนมึง ลูกซองครับเฮ้ยไม้ตัวนั้นได้ยินเสียงลูกซองมาแต่ไกลครับ ทางนี้ไปไหน โอ้โหไอ้อ้วนว่าแล้วครับ เดินยิงนะครับมา เฮ้ย ไม่ทันไม่ทันอุ้ยมาเยอะมากเยอะมาก เยอะเยอะเยอะ โอ้โหหลบไวมากศัตรูฉลาดมากครับเกมนี้ หัวไปดิ เก็บกันครับเบิกกระสุนครับ เอาปืนกลดีกว่าครับรัวได้เลยเยอะดีครับ9 มอย่าพึ่งครับ ตอนนี้เล่นเน้นลูกเยอะไว้ก่อนครับ ตรงนี้ปีนไม่ได้ครับ ไปครับ มาอีกไหมเนี่ยครับปืนกลอุ้ยว่าแล้วครับว่ามีปืนกลมาทำไมยิงสิครับ กาดไป มาอีกไหม มาเหรอเจอปืนกลเข้าไปสิ มาอีกไหม หมดแล้วมั้ง หมดก็หมดครับไป ลงไปดีกว่าครับ เฮ้ยเจออะไรไหม โผล่อ๋อโผล่ตรงนี้ครับ อุ๊ยเจอ ของลับพอดีครับเจอ ไอเทมลับครับมา วิ่งต่อไปเรื่อยๆครับ ทางนี้ซ้ายครับมืดจังเลยครับ โอ้มีปืนอย่างนี้แสดง ได้แล้วครับหมวก เจอลายแทงสมบัติครับมา ทางที่เราจะไปต่อครับส่องไฟแล้วครับโว้ นี่คือแผนที่สินะ
We have got a great
สุดยอดมากเลยครับมันเป็นทางคล้ายๆทางเรือครับ เป็นเกาะอะไรสักอย่างเป็นหอคอยครับ ว้าวสุดยอดจังเลย Amazing
What were you planning?
เราต้องไปทางนั้นจริงเหรอมาเราหาทางไปเสียงเปิดประตูครับว่าแล้วครับไอ้อ้วนมาเลยครับเสียงเปิดประตูว่าแล้วมันมาจนได้ครับ อุ้ยไอ้อ้วน เปิดประตูมาจนได้เปิดประตูก็ซัดผมครับ ต้องเน้นลูกซองแล้วครับ ไดยินเสียงน้ำมาแต่ไกล ออกมาแล้วครับท่านผู้ชม ทะเลครับมา ว้าวสวยมากเลยครับท่านผู้ชม ฉากนี้อลังการมากเลยครับ นั่นไงครับไอ้รูปที่เราเห็นใน กำแพงหลังกำแพงเมื่อกี้เราต้องไปตรงนั้นครับท่านผู้ชม ว้าวสวยมากเลยครับวิวทิวทัศน์ ชมป่าชมเขาครับมา เราหาทางไปให้ได้ครับ เราต้องไปช่วยนางเอกกันครับ
Drake's Tower.
นี่ไงหอคอยที่เห็นในรูป และทางไปนู่นอีก โอ้ยมาถึงก็โดนต้อนรับเลยครับ ปิวเจอลูกซองลูกโดก โอ้โห โอ้หงายท้องไม่ดีหงายท้องไม่ดีปิวครับ ปิวไปเลยครับมา มีไหมมีอีกไหมเก็บกระสุนก่อนเบิกกระสุนครับมา นะหาก้าดีกว่าครับ อันนี้อะไรโอ้โหลูกซอง เอาลูกดกดีกว่าครับมา แต่ทางนี้ใช่เปล่าไม่ใช่ครับตันครับ เราจะหาทางข้ามไปที่เกาะแห่งนั้นครับ ขึ้นไปทางไหน ทางไหนเอ่ยต้องกระโดดเลยไหม อ๋อขึ้นทางนี้เฮ้ย ใช่เลยครับทางนี้ครับเฮ้ย มา ไงต่อครับต้องปีนกำแพงใช่ไหมนี่ครับขาวๆใช่เลยครับ โดดเฮ้ย จะผูกไหมหินผูกไหม โดดข้ามมาไปเฮ้ย ลง ทางไหนต่ออุ้ยอ๋อต้องไปทางนู้นครับ
Did she go?
ทางนี้ก็ดีกว่าเฮ้ย จะพังไหมมาทางขวาย่อนตัวลงครับ อ้าวลงผิดที่ครับ ตายเลยครับท่านผู้ชม นะเอาใหม่ครับเริ่มใหม่ ลองโดดข้ามไปทางนู้นเลยดิเฮ้ย สวยอยู่ครับ มาทางนี้แล้วไง ย่อนตัวลง แล้วไงต่อ กระโดดนั่นไม่ใช่ครับท่านผู้ชมสองรอบติดเลยครับ มันไปทางไหนกันแน่วะ เดี๋ยวผมวิเคราะห์แป๊บนึงครับ ด้านบนก็ไปไม่ได้ ต้องข้ามหาทางข้ามไปถึงนู้นครับมาหินลูกนี้ก่อนครับ ลูกนี้ แล้วไงต่อครับ อ๋อ ลงเกาะด้านล่างนี่ไงโอ้โหไอผมก็โดดข้ามไปนู่นเลยครับ สองรอบติดเลยครับตายมาทางนี้เฮ้ย ใช่แล้วเนทขึ้นไป ใช่ถูกต้องครับมาถูกทางครับตรงนี้ต้องหย่อนตัวลงไปครับ โดดซัดล่วงสองรอบครับไป สูงมากเลยครับท่านผู้ชม เฮ้ยหินผุ โดดเกือบไม่ถึงเฮ้ยขึ้นไป เมื่อกี้ผิดทางครับ ล่วงไปสองรอบเลยครับ ไปวิ่งกันยาวๆครับ จะเจอตัวอะไรไหมเตรียมอาวุธออกมาก่อนเลยครับ ว้าว นี่ไงครับ cutscene ครับ เสียงลมมาแต่ไกล นี่ไงครับกล้องส่องทางไกล ให้เราส่องอะไรเอ่ย อ๋อส่องไอ้คล้ายๆไอ้ทำเนียบขาวครับรัฐสภาอะไรสักอย่างครับ สมัยก่อนครับ ภูเขาสวยมาก นั่นไงครับ นั่นไง มันช่างสวยเหลือเกินนะ ต้องหาเรือข้ามไปตรงนู้นครับ โอ้นั่นไงครับ อารีนา เธอมาถ่ายอะไรตรงนี้ เจอแล้วครับอุ้ยกองโจรเต็มเลยครับยิงสิครับโอ้โห ระเบิดครับ สลบเลยครับท่านผู้ชม โดนยิงดอกเดียว โดนปลุกครับ
I know I'm not a big time treasure hunter like you.
เจอแล้ว ครับ สนุกไหมนอนในนี้คนเดียว
Grotto in there.
เป็นไงบ้างเพื่อน โอเคไหม
You, as a matter of fact.
ต้องหาทางช่วยกันออกไปให้ได้ กำแพงนี้มันหนาแน่นมาก สร้างด้วยอิฐ พันปี อาจจะผุก่อนแล้วก็ได้ นี่คือโลกแห่งใหม่ของนายทีนะ ดึงไม่ออกครับ ต้องดึงต้องดันต้องดึงออกให้ได้ต้องหาอะไรบันดาลออก ผลักมันออกไปมาแล้วครับเสียงไอ้โจรครับ เปิดประตูเดี๋ยวนี้ อันนี้คือคงจะเป็นหัวหน้าโจรครับ เฮ้ยเด็ก เฮ้ยว่าไง เอ็ดดี้ลาจา นายเป็นยังไงบ้าง ฉันเจอลายแทงสมบัติของนาย มันช่างน่าทึ่งจ้ะนะ ไม่หรอกเอ็ดดี้ ฉันจะไปตรงนั้นไปให้ได้ นายหาทางไปที่นั่นสินะ ที่นั่นอาจจะมีกองทองมากมาย ฉันเสนอ พอเสนอนายให้นำไปแล้วกัน ไปตายไส้เวน นายมีจะตายตายถ้าไปที่นั่น ฆ่าฉันเดี๋ยวนี้เลยก็ได้ จะปากดีให้มากเด็ก ฉันจะเป่ากระหม่อมนายให้กระจุยติด เต็มผนังเลย รู้ไหมถ้าออกไปที่นี่ได้ ฉันได้ทองฉันจะรวย จะโชว์ให้นายดูว่าฉันทำได้เหมือนกันเอาละครับนายเอกเอา ตะขอรอบมาเกาะลูกกึ่งนะครับ นายคงอยู่ในนี้อีกนาน ไม่มีใครช่วยนายฉันจะกอบโกยทองมาให้หมด และผู้หญิงคนนั้นด้วย ฉันเห็นมากับนาย แล้วเธอไปไหนล่ะ ผู้หญิงคนนั้นเหรอ คงอยู่ที่บ้านแล้วใช่นะ นายมันสุดยอดมากเลยเพื่อน ฉันจะไฟกับนาย นี่ทำเป็นเบ่งโชว์กล้ามในตูดอุ้ยระเบิดเลยครับท่านผู้ชม ดึงออกจนได้ครับกำแพงทะลุครับมา ฉันนี่แหละใครถามหาฉัน ไปกันเร็ว ไปก่อนนะเพื่อน ขโมยแผนที่มาได้ครับโอเค รีบไปเร็วๆเพื่อน ไปฉันขับเอง หาทางไปให้ได้ครับ ยิงมันเพื่อนยิงมัน โอ้ปืนทองอุ้ยฉากนี้เรามีทั้งปืนกลทั้งระเบิดครับ ระเบิดโอ้ยฉากขับรถครับเมามันมากครับต้องยิงระเบิด โอ้ระเบิดยังไม่ตายครับอึดมากใครพวกโจรโอ้ยมีมอไซค์สามล้อครับ ตุกตุกครับ มึงโอ้ยมี ATV ระเบิดไปสิ ระเบิดไปสิ ฉากนี้ระทึกมากครับขับรถในป่ายิงกันสมันป่า ระเบิดภูเขาเผากระท่อม ย่าเฮ้ยมาใกล้เหรอมึง ชนไปซ้ายเวน มาหน่อยเพื่อนมาอีกคันหนึ่งครับสามล้อ สามล้อแดงเหรอโอ้ยสวยมากครับฉากนี้ไปมาแล้วมัวแต่มองฉากยิงระเบิดไปดิหกล้อ ตกน้ำไปตกเขาไปมา ยิง ยิง ยิงระเบิดครับ ตายเลย มันอยู่ด้านข้างครับ ยิงระเบิด เฮ้ยเอ้ยปืนใหญ่หมดต้องใช้ปืนกล เฮ้ยล้มต้นไม้ต้นไม้ลบอย่างนี้โอ้ย ชนต้นไม้ไปซะ ระเบิดระเบิดไปสิ ระเบิดไป ระเบิดไปครับอุ้ยป่าไผ่ ยิงไม่โดนชนต้นไม้ มา ล้อปิวเลยครับ ดูด้านขวาดูด้านซ้ายด้านซ้ายเหรอเล็บ มองไปทางซ้ายโอ้โห ปืนใส่มือใหญ่รีโหลดไม่ทันไอ้มองไอ้สามล้อประกวนจัง มาหน่อยเพื่อน จะถึงยัง หมายครับ ไม่โดน ระเบิดไปสิ แล้วจิ๊บระเบิดไปครับ โอ้ยสตาร์ตันนะครับท่านผู้ชม ไม่ เราสุดทางแล้ว มันใช่ความคิดที่ดีเหรอ อุ้ยย้อนกลับไปลุยมันแล้ว เรามีอยู่ทางเดียวขับดีๆกัน ยิง บวกกันทีครับ จัดไปก่อนครับ เลี้ยวไปทางไม้ก็ มาชนกัน เฮ้ยมาเยอะโอ้โหระเบิดคู่เลยครับ ไปลุยกันเลยต่อเรื่อยๆครับ ยิงโอ้โหไม่โดน โอ้ยล่วงสามล้อครับ ต้องปืนกลรัวแล้วล่ะ เอ้ยมึงทำอะไร มาระเบิดไปดิอุ้ยอุโมงค์อะไรสักอย่างหนึ่งครับ มาครับ ไม่โดน เย่เย่ มา จะสุดทางนะครับเฮ้ยเหมือนด้านหน้าจะเป็นทางตันนะ เอ้ย ยิงไปดิระเบิดหินครับ วู้ลงนะครับสวยแล้วครับเฮ้ยมาอีกแล้วเหรอ สวยมากเลยครับ โอ้โห ระเบิดไปซะ มาครับ โอ้ยมันเยอะจังนะ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เฮ้ยยิง โอ้ยทางตันครับลุยไปเลย โอ้โหเกือบไม่พ้น พ้นไหม พ้นจนได้ครับยิงดิ ชนลุยป่าไผ่ไปครับ นายสุดยอดมากเลยเพื่อน โอ้ยทางตันทางตันเบรก โอ้ยจะล่วงครับท่านผู้ชมล่วงไหม ยังไงโอเคใจเย็นๆฉันจะจับมือนายไว้ ฉันได้ตัวนายแล้ว ขึ้นมาแล้วครับโอเค ไม่เป็นไรเราไปต่อเถอะ เราต้องสตาร์ทให้ติดเร็วๆๆๆไม่ไปครับ รอติดหิน จะลงเขาครับอะไรวะเนี่ยเร็วๆเร็วๆโอ้โหมันมาดักรอแล้วครับ เป็นยังไงบ้างเพื่อนเอ็ดดี้ นายจะไปไหนเพื่อน ไม่พอดีฉันรีบไปธุระนะหุบปากซะ ฉันจะไปกับนายด้วยอะไรนะ ถ้าเราร่วมมือกันเราจะได้ทองมหาศาล ยิง มาทำบ้านอะไรของมันวะเนี่ย เอ็ดดี้ ค่อยๆคุยกันก็ได้นี่ไม่ต้องใช้กำลัง ฉันจะไม่อยากคุยอะไร ไปไม่ฉันต้องการแผนที่นั่นส่งแผนที่นั่นมาซะ พร้อมหรือยัง ก็ได้ก็ได้เดี๋ยวฉันจะค่อยยื่นให้นาย เร็วๆเดี๋ยวนี้ เราต้องโดดลงเพื่อน เราต้องโดดลงกัน ได้ฉันกำลังหาอยู่ใจเย็นๆสิ ไป ตกน้ำเลยครับท่านผู้ชม รอดไหมครับ มาเรามาโผล่ตรงใน รัฐสภาครับตอนที่8แล้วครับท่านผู้ชมมันมากครับ โอเคครับคลิปนี้จะ30นาทีแล้วครับเดี๋ยวรอผ่านตรงนี้ไป ผ่านจุดอันตรายไปผมจะตัด part ไว้ มาเล่น part ที่6ครับ ไปตอนนี้มันไล่ยิงเราอยู่ครับ ต้องสอยมันก่อน ยิงใคร สอย เหมือนหนังช่อง7แล้วครับ หมดยิง ดวงครับ เดี๋ยวผ่านตรงนี้ไปผมจะเข้าตัด part ครับอุ้ย มาเยอะมาเยอะ ยิง มาเยอะมากมาเยอะเหรอ อยู่ไหน หลังกำแพง จะต้องหมอบครับยืนเป็นเป้านี่ โอ้โหหัวไปที่1 เมตร จะ30นาทีแล้ว ระเบิดไปซะยิงเล่นครับ ไปเราไปกันเถอะ อุ้ยไอ้นี่ใช้ ไอ้แมกนัมนะครับ เป็นแรงนะครับถือว่ามันเล็งนานครับมา กระจุย ไปเก็บไป1 เม็ด เฮ้ย หนึ่ง มา ไอ้อ้วนไอ้อ้วน ระเบิดไปสิ สงสัยจะมาเยอะครับ อะไร หมดครับหมดเติมกระสุนเบิกกระสุนกันครับ11 นัดก็ยังดี ทางนี้ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ครับ ไม่เอาลูกซอง ไปกันต่อครับ โอเคครับปลอดภัยแล้วครับท่านผู้ชมยังไงก็ผมจะตัด part ไปเพียงแค่นี้ไว้เจอกันใหม่ ใน part ที่6ครับคลิปตอนนี้ตอนที่6ครับสำหรับวันนี้ตอนที่5ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ